หลายคนคิดว่าคนที่มีเงินถุงเงินถังเท่านั้น ถึงจะเติบโตในธุรกิจได้อย่างก้าวกระโดด แต่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในโลกหลายคนกลับบอกว่า สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การมีเงินเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของ mindset กรอบความคิดในการมองหาโอกาสทางการเงิน หรือวิธีคิดเรื่องหาเงินทุนนั่นเอง อย่าง Howard Schultz เจ้าของ Starbucks เขาไม่ได้รอให้มีเงินสดเพียงพอ แต่เลือกใช้เครดิตตัวเองในการระดมทุน กู้ยืมเงินจากนักลงทุน เพื่อซื้อ Starbucks และขยายสาขา จนทำให้ Starbucks กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก ริชาร์ด แบรนสัน ได้รับอนุมัติเงินทุนจากธนาคาร โดยใช้แผนธุรกิจอันแข็งแกร่งของเขาเอง เพื่อซื้อสายการบิน Virgin Atlantic และเขาก็ปิดหนี้ได้หมดก่อนกำหนด นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการมีความรู้ทางการเงินและการมีเครดิตสามารถช่วยเพิ่มโอกาสได้ยังไง วินเข้าใจว่าหลายคนกังวลเกี่ยวกับการเป็นหนี้และมองว่าการมีภาระเป็นสิ่งที่น่ากลัว บางครั้งมันอาจเป็นการตีกรอบโอกาสของคุณเอง ทีนี้เราลองมาเปลี่ยน mindset เรื่องหนี้ว่ามันเป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการเงินเพื่อขยายธุรกิจทันที ซึ่งธนาคารก็คือพันธมิตรที่จะช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งเงินทุนที่จ้องจะหาแต่ดอกเบี้ยเท่านั้น เพราะในแง่ของการลงทุน ธนาคารเองก็ต้องการความมั่นคง และต้องการให้เงินกับธุรกิจที่มีโอกาสเติบโต เพราะฉะนั้นการมีเครดิตที่ดีจะสร้างโอกาสสู่การเติบโตในแบบที่เราอาจไม่เคยคิดถึง